สวัสดีครับ ตื่นเช้ามาก็ เดินเล่นสวนข้างบ้าน แบล็คเบอร์รี่กำลังได้ที่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเก็บแบล็คเบอร์รี่ แช่เย็นไว้ ฝั่งนี้ไม่แพ้กัน ลูกสีดำเนี่ย เก็บได้แล้ว วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ดึง อ่า เขาจะเป็นรูตรงขั้วมันนะครับ อันนี้น่าจะพรุ่งนี้กำลังได้ที่ยังแดงๆอยู่นะครับ อ่ะ ดึงมาเลย เก็บง่ายครับ ออกทุกวันครับ วันนี้ ห้าหก ลูก ก็น่าจะเพิ่มวิตามินเข้าร่าง อันนี้อีกหนึ่ง เขาจะมาเป็นพวงๆนะครับ ไม่ออกเดี่ยว ออกเดี่ยวนี่คือน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่เป็นพวงแบบดกเลย แล้วก็ เพื่อนๆ เพื่อนบ้านถามมาเยอะ ก็เลยตอนกิ่ง แจกจ่ายกันนะครับ